ให้เจ้าขายลวดให้เขาบ่ได้ขายตะปู
เป็นนะ
เอามันเอาสามเมตร สามเมตรเท่าไหร่ปลายมันเช่าเช่าเท่าไหร่
สาวหก
เราหกห้าก็ได้
ได้เสยปะนางนี่
ขี่ไปเดียวก็ได้เอ้า
โอ้ ฮึบปะนางฮึบ
เอ้า
ไปนะแม่ไปนะแม่
หนึ่ง สอง
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะยังอยู่ดินปะนางพี่น้องเอ๋ยเนาะโดย มากะตอนนี้สร้างเพิ่นกำลัง สิเทคานห้องน้ำบ่หรือว่าจังใดเนาะโดยอ่าเทคานเทิงหั่นแหละพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้แบบโอ้แดดแห้งกันเลยเนาะ ยืมกุบปะนางใส่พี่น้องเอ๋ยฮ้อน โดยสร้างเพิ่นก็กำลังลงมืออ่าเทคานอีหยังหั่นแหละเนาะผู้เดียวพี่น้องเอ๋ย โดยกับปะนางหั่นแหละเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไซแล้วเนาะ โดยอ้อบรรยากาศแบบ แดดคักเลียนี่ บ่มีห่มเลย แดดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็จักปูนไผปูนเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นมาลงอยู่นี้เนาะเช้านี้ อืม โอ้ สร้างเพิ่นก็เทคาน อ่าเทอันนี้บอกเพิ่นเอิ้นทางหน้าเนาะโอ้ได้หลายเติบเลย อืม อ่ะสบายดีเด้อปะนาง
สบายดี
<laughs> ทางสร้างเพิ่นพี่น้องบอกว่าลงมือเลย อืมอันนี้ก็นอนคักแท้เนาะ
ลูกสาง
ลูกสาว
ลูกสางนอนสภาพนอน
อ้าว
สบายดีตะแลง
สบายดีตอนแรง
โอ้
บรรยามัน
อากาศก็จะร้อนหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย
บรรยากาศคือมาฮ้อนแท้มื้อนี้เนาะโอ้
อากาศร้อน
เอาว่ากันนานแล้ว
ปะนางแห่งหนุ่งเสื้อแขนสั้นซ้ำเนาะแห่งคักแล้ว
ลงยังก็งามดอกคนงาม
อืม อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดอันไม้เทคานน่ะบ่ แม่นบ่อืม
เทเอ็น
เท นางอยู่ในห่มยังใส่กรุ๊บกว่านางกับบ่เท่าหนาอืม
นะ ขอโทษยางเขายางออกอยู่
ยางก็ไปกับมาอยู่เนาะ
มันสิ้นแล้วก็ใส่
ลูกสางก็นอนคักนอนแน่เลย
นั่นใส่สมใส่แนวคิดหลายเลยเนาะ
อืม เด็กน้อยเนาะเพิ่นลิ้นหลายเหนื่อยก็นอนละ อันนี้ก็เทแล้วเลยเนาะ เบิ่งก่อน โอ้เพิ่นก้อยปูนพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้ เพิ่นก็ไว้เติบได้พี่น้องเนาะเฮ็ดว่าผู้เดียวกะ <laughs> เฮ็ดไว้อยู่เนาะ
ป้าเจ้าคือมาเก่งแต่ค้อนฮักถึง
<laughs>
นะ นะ
คนคนตีจนฮักบ่
นะครับเนี่ย จับจับตัวนี้
หน้ากว้างแท้ เอฟซี
อืม
เอามันเฮาคือบ่จับตรง คือจับตีไปสิ
โอ้ยที่ไม่ได้เลยถ้าบตีกันมันก็บไม่ได้สิตรงก็ตีออกมาจากตรงต่อมา มาสร้างว่า
ไม่ใช่เราจะบอกด้วยว่าหาคอนนี่
หาตัว
เออ
หาตัวตอกแล้วบัดนี้
เออเออถามแล้วมันนี่เออ
ปะนางก็เฮ็ดเป็นน้ำเพิ่นอยู่ด้วยซะเนาะ
บ่เป็นแต่เป็นนี่แหละ
ไม่สร้างแล้วบอก
ปะนาง
เมื่อยเลย
ปะนาง คือสินอนยากแท้นี่ ลงมือตอนแดดเลย น้ำเย็นกับเบิดอะเนาะปะนางเนาะ
แม่
<laughs> ซื้อมาเช้านี้เบิดแล้ว
นั่นลังมือคอยซื้อ เทื่อละเศร้าพันหกนี่
อืม ออกไปซื้อนี่ก็ฮ้อนฮ้อนขี้งอ
แล้ว
ห่วยห่วย
คือบริบายยังมานะมือนี่นะ
ตอก ตอกตะปูแล้วบ่แม่นตอกเป็นเห็ดปวกเด้อเฮ้ย เต็งก็เคลื่อนน้ำตัวเลยนั่นเฮ้ยเอาตะปูดอกเงาๆค่ะ ดอกโคกโลด มันบ่เทิงค่ะ
โอ้ปวดถือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมไหม ติดมาไหม
อืม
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 แหนนเซยแบบนี้
อยู่เรียก ยังกระเทิงกูเออ
ตรงบ่
ตรงไหน
บ่ได้แทกเลย
บ่แทกครับ
บ่ยันมันเสลียง
เออไม่กุ้งกู
กงบ่
โอ้
เอา โต
อันนี้บ่พาขึ้นตีเลย
เอาว่าไม่กงเนาะ
โอ้ย
เถียงกันแล้ววันนี้
ถ้าว่าไม่กงก็สิขึ้นนะมันเต็งลงตัว
<laughs> ผู้เป็นกับผู้บ่เป็นนี่เนาะ
จำมับ จำมับบ่บ่ถูก
โอ้ รุ่นนี้สิบ่ถือ
แทง
<laughs>
อ๋อ แต่ตัวนี้คือบ่ตอกเลย
ส่องมึงก่อนเด้อเดี๋ยวตอกไปพี่ก่อน
ตอกไปเถอะละขั้นตอนเนาะ
อืม
ช่องเบิ่งเห็นยัง
เอาจะบ่เห็น
เอาเอาเอา
เอาโอ้ อันว่าส่องเบิ่งแท้ได้ดิไหน
นี่ก็ เรียกแต่ปูขดซ้ำ
ซับ
ให้เจ้าขายลวดให้เขาบ่ได้ขายตะปู
เป็นไง
<laughs>
เอามันอ่อนเนาะอ่อนคือลวด
จะซื้อในบรรทัดว่าปะนางแม่นบ่หรือว่าซื้ออยู่อันนั้น เฮ็ดซอยกันและสองคนงอมแงมงอมแงม
ยกเข่าเต็งได้เลย
เจ้าขึ้นว่าเสร็จได้นี่ ซุปใส่โหลดใดซุปใส่กระด้านเขาโหลด
ขอพูดจะเห็ดแต่สิฮะ ไปกระซบใส่โลด
แมน
อ่า
ง่ายเลย
<laughs> ไปแล้วก็ชุบเขาโลดเลย อืม นั่นดิ
โอ้
อันจักจักเส้นน่ะอันเขาจะเอาตัวนี้ลงหรือเอาทางนั้นขึ้น
นะ
ก็หมาย
อ้าวมันคือขดคือคือสว่างเลยไป
เอ้าเขาก็ยังว่าอยู่ หรือว่าตาค่อยเสือง
บอลเป็นอะไร
อันนี้จักเส้นก่อนนี่
สิบเซน
สิบเส้น โอ้สิบเส้น มือ จิบ สิบเส้นนี่คันนี้น่ะ
อืม
โอ้ น้ำซาวเส้นนี่สงสัยฟรีละขอมือก่อน
แมน
มือสั่นเลย
ปอนปอน
ฮะ
ปอนขึ้น
เอาเจ้าบุขึ้นไปดึงข่อยสิปอนให้เจ้าแนวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ก็ขึ้นที่ หรือเสียหายข่อยขึ้นอีกก็เกินไปแล้วบ่อายข่อยติ
ผู้หญิงติ
เล็ก เล็กใส่ตำลังเนาะ
ใส่เล็กอีกบ่
อ่านะมาแมทมาดูแขกเล็กให้นี่
น่ะก็ซี่แล้วสั่งกับอันนั้นน่ะบ่ไปนำกัน
ร่างเอาแม่นให้เบิดแน่
เอ้า
โอ้ขึ้นเทิงเลย ขึ้นไปแทกอยู่เทิงก่อนเนาะ
สามเมตรหก
สามเมตรหก
สาม สามเมตรหก
สามเมตรหก
สามเมตรเก้าหก
สามร้อยยี่สิบ
นะ
หก
ตัดให้ได้
เจ้าเจ้า สามพันหมดหรือสามร้อย สามร้อยได้เนาะ
สามเมตรเก้าหกสิ
สามเมตรหก
มา เกือบนอกเกือบเอาเลยตัวนี้เลื่อยเล็ก
เออ ตัดเลยบ่อ๋อแนวอันนี้แนวตัดเล็กอยู่แล้วบ่
เมตรเจ็ดสองสี่ มันสามเมตรตี สองเมตรสองเมตรเก้า สองเมตรสี่สิบ
หนุนดีๆเด้อปะนางเด้อ
สองสี่สิบสองเมตรห้าสิบ
ไหลอยู่บ่น้ำตอนนี้
หกสิบ สามเมตรสามเมตรเท่าไรเอ้ย
สามเมตรยี่สิบหก
ยี่ยี่สิบหกสิ
จ้าจ้า เก้าหก
สามเมตร สามเมตร สามเมตรสิบเอ็ดสามเมตรสองเมตรสาม
เก้าหก
ได้บ่
สามเมตร สามเมตรเท่าไหร่ปลายมันเช่าเช่าเท่าไหร่
สาวหก
เราหกห้าก็ได้ สามสิบหกหนึ่ง สามสิบเจ็ดสามสิบแปด
<laughs> สิรอดอยู่บ่ปะนางนี่
สามสิบเก้า สี่สิบฟ้าคือเงาแท้
มันบ่แม่นบ่จักปะนาง
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่ห้าเงย
อยู่สุด
ลาเตียไหมมา
อยู่สุดเลยบ่
เอานั่นมา คือมันยาวแท้ สามเมตร สี่
เอาใหม่อันนี้บ่หรือว่าจังใด
บอเอาตั้งไก่มา
อืม
บอกมันถึกเด้อ
อ่ะ
ว่าคือเงาแท้เฮ้ย
มันแม่นอยู่บ่เลย
เงาเกินไปหมดเลย ไม่ใช่ให้มันขึ้นไปตัดอยู่เทิงหรอกบ่มั่นใจ หรือกูบ่ฮู้ก็รับเม็ด
เดี๋ยวเสียดายเล็กเนาะปะนางเนาะ
เออกูอยากสิได้เล็กอ่ะ
เสียดายเล็กให้เพิ่นตัดเองซะ
เอา ตั้งใจหนีบอ่ะ
ย่านเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องไอ้ผู้ทั้งสร้างเพิ่นก็อยู่เทิงพู้นเนาะ เทิงห้องน้ำพู้
มันคือมันเงาขังเงาเนี่ยแท้อ่ะของแขกอยู่เทิงที่เอา
เนี่ยเนี่ย
มันเป็นเลยตัดอันนี้
เอาก็สามเมตรสาหก
เป็นนั่นละตัดเอาอ่ะ
อากู
มันเงาเกินไปโพด
แล้วย่านมันบ่ถือ
เออ เออเฮ็ดสั้นละแล้วก็มันดีกันนั่นเอา
เดี๋ยวมันสิเสียหายเล็ก
แม่
ตัดอันนั้นมาเด้อ
อะไร ลวดเหรอ
อืม ปฏิปอนมาก่อน
ฮะ
ตี
ควันตีปะนาง
แล้วเอายังอีก <laughs> นั่น นั่นละตัดอยู่ไว้สั้นแล้วมันก็โอเคแหละ
ขึ้นไปตัดอยู่เทิงรถ
โอเค เอา เอาลวดใช่ไหม เดี๋ยวเอาให้
อืมเอาไม้อันนี้ขึ้นเหยียบเนาะ ว่าเพิ่นเอาไม้ขึ้นเหยียบ
ลวดคือว่าคอยตัดไว้แล้วอยู่ในที่
ค่อยๆเด้อปะนางยังบ่แห้งบ่จัก <laughs>
หืม
อืม
บิดแต่เฮ็ดเองบ่แม่นเหรอ
ประตูของน้ำเพิ่นพู <laughs> อัดเข้ากะคักได้พี่น้องเนาะ
นี่นะไอ้หนู ลวด ฮะ นี่แหละเขาว่าของแท้
มันแตกว่าปะนางอะนะ
ของแท้ฮะ
มันแตกบ่หรือว่าทุบ
ถูก
อืม ทุบเอา อ๋อเขาสิก่อขัน ก่อขันแล้วว่าแม่นบ่
นี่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  เอ้า จะหน่อยวัดตะปูอีกนี่เอ้า
กว้างเติบได้เนาะ นี่พี่น้อง เฮ็ดคนละห้องหั้นนะ <laughs> มีห้องอาบกับห้องถ่ายเนาะ อืม กวาดลงดินเลยบ่ ปูนติดอันนี้ อันนี้ก็ยังสิก่ออยู่เลยว่าปะนางแม่นบ่
อืม
อันนี้ยังสิก่ออยู่เลยเนาะ
อืม
อืมเอาจนเพียงพุ่นเนาะสูง คือฝนสิคือฝนสิตกนี่แหล้ว
ถ่ายคลิปเลย มาถ่ายคลิปเลย
มืด ปะนางทำความสะอาดของน้ำเพิ่น อืม มีแต่ปูน แล้วตัวนี้ได้ปะนาง ตัวนี้บ่ได้ลงบ่เอาลงบ่
ลง
มา
อะไรอีก
ไม่กูข้างนอกกู
จะได้
นอกข้างนอก
<laughs> ออกนอกปะนางออกนอก เออเออโอ้ <laughs> ที่สูงเนี่ย
พอแล้วนะฮะประตูฮะไม่เป็นไงไม่ถึง
ค่อยๆเด้อ เอาพี่น้องวันนี้
กำลังลอง
ปะนางสิลองมึงก่อนลองมึงเด้อถ้าบ่ได้แล้วจะสิซอย <laughs> เพิ่นย่อขึ้นให้ทั้งอันสร้างเพิ่นอยู่เทิง
ปล่อยสิไว้บ่สั่ง บ่แล้วมาฉี่ช่อยบ่
<laughs>
เป็นไงหัวนะหัว
โอ้ได้เสยปะนางนี่
ขี่คือเดียวก็ได้เอ้า
โอ้ ฮึบปะนางฮึบ
เอ้า
ไปนะแม่ไปนะแม่
เอ้ย สอง
<laughs> ยันบ่ไหวดิ
เฮ้ย เว้ย
สาม
อืมนักเติบพี่น้องใหม่อันนี้กันเนาะ
เออพี่น้องเลย
มันของแท้มันของแท้
ฮ้อนคักแท้อันนี้ ฝนด้วยคือฝนสิตกเลย
ถ้ามันถือหูมันแน่
ถึงแล้วปะ
มันเขา
ครับ ว้า
ทางนี้ว่าท่านเข่ามันตีบ
ว
ทางนี้มันตีบ
พี่น้องเนาะ
ได้ไง
สร้างเหมือนกับแล้วกำลังสิลงมือเทคานทั้งเทิงอีกพี่น้อย ทั้งผุ่นนั่นแล้วเลยแต่ว่ามันยังบ่แห้งเนาะโดย มาตอนแดดเลยพี่น้องมื้อนี้ก็แดดกล้าคักอีหลี ปนางนี่แบบทนทานเนาะเสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ <laughs> สีทนได้
สีทนได้สีทนได้
โดย อ่าโทรศัพท์เฮานี่แหละสิบ่ไหวเลย เอาเดี๋ยวก็สิจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอา อ่าเอาลืมพี่น้อง <laughs> ว่าสิถามนั่นปะนางจังได้เกาะเสานั่นได้อยู่บ่
ปากท่านได้หลับปากเลยจะสิหาผู้ใดเลย
อืม แบบว่ายังยังบ่มีเลยแม่นบ่
แม่น
เสาไม้มันหายากบ่เนาะหรือว่าจังได
ก็หายากแน่อีหยังก็
ลองลองถามทางลุงศูนย์เพิ่นเด้บ่ได้บ่
ลุงชุนเราก็สิว่าง
เอา เอามายาวๆมาดู
สิว่างบ่
อืม อย่าลุงศูนย์บ่ว่างหั้นแหล้วเนาะ เออมีแต่ลองถามของเพิ่นหั้นแหละ
ได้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  เอาตัวนี้ลงมาสิตกสิหัว
อืมลองถามของเพิ่นใหม่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ย ตัวเพิ่นอันหาให้ปลาบนน่ะก็งามเนาะปะนางเนาะ
งามอยู่
งามอยู่ โดย เอาคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอาสบายดีเด้อปะนางเด้อ
โดยสบายดี
บ่เห็นหันหน้า <laughs> โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเนาะค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี